เหลี่ยม แบ่งผมตรงกลางศีรษะจากจุดกึ่งกลางนะ เมื่อเราแบ่งเสร็จแล้วเราก็จะกลับด้านหวี เสร็จแล้วเราก็จะทำการแบ่งอีกครั้งหนึ่ง เฉียงลง 40-45 องศา ติดกิ๊บเอาไว้